พอปากว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็นึกถึงไง พระคุณ สาม คำนี้พระควาพระภาคนี่ความดีอรหังนี่ความบริสุทธิ์ สัมมาสัมพุทธะนี่รู้ความดีความบริสุทธิ์ความรู้ พูดอยู่ในใจเป็นความดีเป็นความบริสุทธิ์เป็นความรู้ นี่คือการตั้งนะโม หรือว่านะโมหรือสวดนะโมอะไรก็ตาม ที่ถูกต้องทั้งโดยพยัญชนะ และโดยอรรถะ ก็สำเร็จเป็นประโยชน์ ขึ้นมาโดยแท้จริง ไม่เป็นสักว่านกแก้วนกขุนทองไม่เป็นสักว่าพิธีรีตองไม่เป็นสักว่าหลับอยู่ครึ่งหนึ่งก็ว่าได้ เพราะว่าสอนกันมาแต่เล็กๆเนี่ย เคลิ้มเคลิ้มหลับหลับอยู่ปากก็ว่าไปได้ นักข้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราควรจะปลุก ตัวเราเอง ให้มันตื่นอยู่เสมออย่าให้มันเคลิ้ม ไปได้ เพราะความเคยชิน เหมือนกับ สวดมนต์ ทำวัดสวดมนต์เนี่ยมันจำได้ก็ว่าไปตามความจำได้ตามความเคยชินหลับครึ่งหนึ่งก็ว่าไปได้ ถ้าฟังมาทีแรกผิดมันก็ผิดอยู่นั่น บวชตั้ง10 ปี ว่านะโมไม่ถูกทุกตัวอักษรก็ได้ แล้วก็มี คำอยู่หลายคำหรือหลายบท ที่พระเณรสวดไม่ถูก ความโง่ความขี้เกียจ มันช่วยรักษาความไม่ถูกเนี่ยไว้ได้ตั้ง10 ปี15 ปี20 ปี จะพูดสำหรับพระเณรแล้วก็ไปสวดดูเถอะ จะบอกให้ ว่าที่สวดบทพาหุงสหัสสมพินิมจนตลอดนั้นน่ะมีคำผิดมากกว่า10 คำ ที่สวดอยู่เดี๋ยวนี้ ไม่ถูก ตัสสะทีฆะไม่ถูกตัวพยัญชนะก็มี นี่คงจะผิดไปจนตาย เพราะไม่สนใจว่ามันจะผิดหรือจะถูก ไม่สะดุดไม่ชงนเมื่อปากว่าไปแล้วใจมันก็ไม่สะดุดไม่ชงน เพราะมันหลับอยู่ข้างใน ครึ่งหนึ่ง หรือบางทีก็ส่งจิตใจไปนึกถึงเรื่องอื่น อยากได้อะไรอยู่ก็มีโกรธใครอยู่ก็มีใจมันไปส่งอยู่ที่โน่นปากมันก็ว่า นี่มันก็ผิดเรื่อย ผิดมาหลายปีแล้วจะผิดต่อไปจนตายก็ได้ ทายกทายิกาทั้งหลายก็เหมือนกัน ไม่ได้สวดมากก็สวดยากถึงอย่างนั้นก็จริง แต่ขอร้องให้ว่า นะโมหรือว่าสรณาคมหรือว่าศีล แปดศีลอันนี้ให้มันถูกต้องทุกตัวอักษร รู้ความหมายที่ถูกต้องด้วย เป็นความถูกต้องทั้งโดยพยัญชนะและโดยอรรถะ ก็จะกล่าวได้ว่า เป็นผู้เจริญงอกงามในพระพุทธศาสนา ของสมเด็จพระบรมศาสดา ขึ้นมาตามลำดับแล้ว แม้ในขั้นตั้งต้นอย่างนี้ นี่เรื่องเกี่ยวกับนะโม ขอให้สนใจชำระสะสาง กันในข้อนี้กันแล้วกัน อย่าเพ้อเจ้อมากไปจนถึงกับว่านะโมนี่เกิดขึ้นเมื่อไรเกิดขึ้นในยุคไหนเกิดขึ้นในมัน เป็นคนบ้า เพ้อเจ้อมันไม่ไปรู้ไม่ต้องไปรู้ในสิ่งที่ไม่ต้องรู้ รู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่เราว่านะโมอยู่เนี่ยมันคืออะไร ไปมัวเถียงกันว่า สุรินทราหูกล่าวก่อนใครบ้างแก่พระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้องค์โน้นบ้าง มันป่วยการ ยอมเป็นคนไม่รู้ในส่วนนั้นจะดีกว่า ถ้าก็มาเป็นคนรู้ในส่วนที่ว่า ภควาคืออะไรอรหังคืออะไรสัมมาสัมพุทโธคืออะไร เรามีความหมายนั้นอยู่ในจิตใจในขณะที่เรายกมือขึ้นพนมและปากเราว่าออกไปนี่หรือเปล่าหัดกันแต่อย่างนี้ก็พอแล้ว นี่เรื่องนโม ที่มีความประสงค์อย่างยิ่ง ที่จะขอร้องให้ช่วยกันชำระสะสาง ให้มีความถูกต้อง มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ทั้งโดย พยัญชนะทั้งโดยอรรถะทั้งโดยกายโดยวาจาโดยจิตใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทีนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องที่สอง คือเรื่องสรณาคม เราว่านะโมเป็นการ ระบุถึงพระพุทธพระธรรมระบุถึงพระพุทธเจ้าแต่พระองค์เดียวก่อน ไม่มีพูดถึงพระธรรมและพระสงฆ์ ที่บางคนก็จะคิดว่า มีสิ่งที่จะคัดค้านได้ อยากจะให้คิด ลึกไปกว่านั้นว่าคุณธรรม ที่เรียกว่าความดีหรือความบริสุทธิ์หรือความรู้นี่ ก็เป็นองค์พระธรรมอยู่แล้วเพราะในเมื่อพูดถึงสิ่งนี้ก็ต้องพูดถึงพระธรรมด้วย ใครจะเก่งถึงขนาดที่จะแยกพระธรรมออกไปจากพระพุทธเจ้า คนไหนมันจะเก่งถึงขนาดนี้ ในเมื่อว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนั้นมันมีพระธรรม รวมอยู่ในนั้น คือความดีที่ท่านมีนั่นก็คือพระธรรม ความบริสุทธิ์ที่ท่านมีนั่นก็คือพระธรรม ความรู้ที่ท่านมีนั่นก็คือพระธรรม แต่มันแฝงอยู่ในนั้น ไม่แสดงออกมาชัดสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ ที่จะเถียงว่าถ้าท่านพระสงฆ์อยู่ที่ไหน นี่มีทางที่จะตอบได้ หลายทาง ถ้าเอาพระสงฆ์จริงคือไม่ใช่พระสงฆ์เปลือก ก็คือธรรมะที่มีอยู่ในพระสงฆ์ ธรรมะที่มีอยู่ในพระสงฆ์ก็เป็นธรรมะอย่างเดียวกับที่มีอยู่ในพระพุทธเจ้า นี่ก็ได้ เมื่อเรากล่าวคุณพระพุทธเจ้าก็คือมีพระธรรม ซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกับที่มีในพระสงฆ์ ทีนี้คนที่เขาตั้งธรรมเนียมประเพณีขึ้นมาให้ว่านะโมก่อนนี่ เขาจะคิดอย่างนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบ นี่บอกให้บอกไว้บอกเผื่อไว้เพื่อใครจะถาม ว่าทำไมจึงยกเอาพระพุทธเจ้าขึ้นมาแต่องค์เดียวมาเด่นมาอะไรก่อน ไม่ให้เกียรติแก่พระธรรม ซึ่งเป็นที่เคารพของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรม ที่เรากลับไม่ยกพระธรรมไปยกพระพุทธเจ้า ก็คล้ายๆกับว่าเราไม่รู้อะไร ทำไปอย่างงมงายก็ได้ รู้จัก ให้ถูกลึกซึ้งถึงที่สุดว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แยกกันไม่ได้ แยกออกไปแล้วจะไม่มีเหลืออยู่เลย ให้เป็น สามองค์ประกอบกันอยู่เรื่อย สำนวนที่ใช้พูดเป็นภาษาบาลีก็ใช้คำ เอกวจนะคือรวมกันเป็นสิ่งเดียวเรียกว่าติรัตนัง คือไตร ตรีรัตนะแต่สำนวนเป็นเอกวจนะคือรวมกันเป็นสิ่งเดียว เพราะถ้าเขามีปัญญาเขาจะมองเห็นว่า เป็นสิ่งเดียวคือธรรมะนะ ธรรมะที่เป็นความดีเป็นความบริสุทธิ์เป็นความรู้ หรือจะเรียกว่าความสะอาดความสว่างความสงบหรือจะเรียกอย่างอื่นอีกก็ได้ อันนี้มันเป็นตัวธรรมะธรรมะนี่เป็นอย่างเดียวเท่านั้นจะไปมีอยู่ในพระพุทธเจ้า หรือว่าจะไปมีอยู่ในพระธรรมหรือจะไปมีอยู่ในพระสงฆ์ก็เป็นอย่างเดียวกันทั้งนั้น ถ้าทำไมจะ ต้องแยกออกให้เป็นสามอย่างให้ลำบาก ก็เพื่อให้มันเห็นง่าย เข้าใจง่ายหรือศึกษาง่าย เนื้อในแยกไม่ได้แต่ส่วนภายนอกมันแยกได้ เนื้อหาสาระเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ส่วนข้างนอกออกมา นี่แยกได้ พระพุทธเจ้าคือผู้ค้นจนพบ บรรลุธรรมะนั่นแล้ว ก็สอนผู้อื่นให้รู้ด้วย ก็เลยเอาว่าเป็นผู้ค้นพบปฏิบัติแล้วก็สอนด้วย ส่วนพระธรรมนั่นก็คือสิ่งที่ท่านค้นพบรู้ปฏิบัติแล้วสอนด้วย พระสงฆ์ก็คือผู้ที่ฟัง จากพระพุทธเจ้าแล้วก็รู้แล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็สอนด้วย คิดดูดีก็จะ มองเห็นว่าส่วนที่มันแตกต่างกันนั่นมันเป็นส่วนภายนอก สำหรับผู้ที่แรกศึกษายังจะเข้าใจไม่ได้ ทั่วในชั้นแรกนี้จะมองเห็นอะไรไม่ลึกจะมองเห็นอะไรไม่เข้าไปถึงส่วนลึก ชั้นใน ก็ให้รู้จักไปทีก่อนว่าพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้พระธรรมคือสิ่งที่ท่านตรัสรู้พระสงฆ์คือผู้ที่รู้ตามท่านแล้วก็ปฏิบัติ ตามท่าน ถ้ามองทีหนึ่งก็คือว่าถ้าเราแยกออกเป็นสามอย่างอย่างนี้เราก็มีส่วนที่จะทำได้ถนัดถนีขึ้น สำหรับผู้ที่ยังมีสติปัญญาน้อยต้องการ การที่ทำให้มันถนัดถนีขึ้นท่านก็ช่วยแยกให้ เป็นสามส่วน เป็นพระพุทธเป็นพระธรรมเป็นพระสงฆ์ ทีนี้เมื่อศึกษาไปรู้ไปปฏิบัติตามไปเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็จะหายไปหมด ทั้งสามส่วน จะเหลือแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือความหมายใดความหมายหนึ่ง หรือจะเหลืออยู่แต่ความว่างก็ได้ ความว่างนั้นมีในพระพุทธมีในพระธรรมมีในพระสงฆ์ ถึงสิ่งนั้นก็ เสียเองแล้วมันก็เลิกมี ความ ไม่ต้องมีชื่อหลายๆอย่างเหลือแต่ความว่างรู้สึกอยู่แต่ความว่าง ว่างทุกอย่างอยู่ในจิตใจของผู้ที่ ปฏิบัติจนถึงแล้วที่เรียกว่าเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ก็ได้ นี่จะมองเห็นได้ว่า โดยเนื้อแท้โดยสาระข้างในแท้จริงนั้นจะมีอยู่แต่สักสิ่งหนึ่งเท่านั้น ในทุกคำพูดในทุกกรณี ในทั้งหมด 84,000 ธรรมขันธ์เนี่ยจะมีสาระอยู่เพียงสิ่งเดียวสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อจะให้คนที่ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยจับฉวยได้ง่ายจับฉวยทีละอย่าง ก็เลยแยกให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แม้แต่ วัตถุที่สำคัญที่สุดก็ยังแยกออกเป็นสาม วัตถุตยังหมวดสามแห่งวัตถุนี่ก็เป็นเอกวจนะมันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งมันสามวัตถุ แล้วก็แยกเป็นพระพุทธเป็นพระธรรมเป็นพระสงฆ์ อย่างนี้เราจะให้มันถนัดถนีจะแยกออกมากราบทีละองค์ เราก็ทำได้ พอนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าผู้ค้นพบผู้ปฏิบัติ สำเร็จแล้วก็สอนคนอื่นก็กราบทีหนึ่ง พอนึกถึงพระธรรมคือสิ่งนั้น ที่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบและทำบุคคลให้กลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา กระดับทุกข์ได้นี่ก็กราบทีหนึ่ง เรานึกถึงพระสงฆ์ ที่ท่านสืบอายุพระธรรมนี้ไว้ จนมาถึง พวกเราปัจจุบันนี้ ก็ขอบพระคุณท่านเหลือประมาณ ก็กราบทีหนึ่ง อาตมาคิดว่า ถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะเป็นความเจริญงอกงามก้าวหน้าในพระศาสนาอย่างยิ่ง แม้แต่ภิกษุสามเณร ก็ยังไม่ได้ก้าวหน้าในทางของพระศาสนาในถึงขนาดนี้ เห็นว่ากราบกันพอให้เสร็จไปทีหนึ่งทีหนึ่ง ดูที่เนื้อที่ตัวที่หูที่ตารู้สึกว่าจิตใจยังฟุ้งซ่าน แม้ปากก็ว่าแม้ก้มกราบลงไปอะไรก็ ไม่ได้มีจิตใจที่เยือกเย็นจนลืมอะไรทุกๆสิ่ง หมด รู้สึกอยู่แต่พระคุณของท่าน คือพระพุทธแล้วก็กราบลงไปคือพระธรรมแล้วก็กราบลงไป คือพระสงฆ์แล้วก็กราบลงไป ทั้งภิกษุใหม่ทั้งภิกษุเก่าดูเหมือนจะเป็นอย่างนี้เสียทั้งนั้น อุปัชฌาย์อาจารย์เคยสอนกันมากในเรื่องนี้ ยังจำได้อยู่ บอกให้หลับตาเสียให้นึกถึงพระคุณของท่านให้มากที่สุดเท่าที่จะนึกได้แล้วก็กราบลงไป เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยทำกันอย่างนั้น คือละหลวมมากยิ่งขึ้นทุกที ถ้ายิ่ง มีธุระมากมีเรื่องมากมีเรื่องต้องคิดนึกมากก็ ยิ่งเลื่อนลอยไปทุกที ควรจะเอามาสะสางกันเสียใหม่ เวลาที่ทำการทำงานศึกษาเล่าเรียนก็มันเป็นเวลาศึกษาเล่าเรียนไป อย่ามาปนกัน พอถึงเวลาที่จะมาทำวัดสวดมนต์นี่ ให้ถือว่ามาเฝ้าพระพุทธ-พระธรรม-พระสงฆ์โดยเฉพาะ ก็ต้อง ลืมสิ่งอื่นหมด ให้พระพุทธ-พระธรรม-พระสงฆ์เกิดขึ้นมาจริงๆในจิตใจแล้วก็มาพร่ำด้วยปาก หรือว่ามันรู้สึกด้วยจิตใจ ก็แสดงกิริยาอาการไปตามความเหมาะสม อย่างนี้ก็เรียกว่ามีหรือถึง หรืออย่างน้อยที่สุดก็ถือ พระพุทธ-พระธรรม-พระสงฆ์ โดยแท้จริง คำว่าสรณาคม แยกออกเป็นสองคำสรณะแปลว่าที่ระลึกหรือที่พึ่งก็ได้ อาคมนะก็แปลว่ามาถึง หรือถึงทั่ว เราจะไม่มัวเถียงกันว่าคำว่าอาคมนะนี่จะแปลว่ามาถึงหรือจะแปลว่าถึงทั่วมันก็ป่วยการ เถียงกันก็เป็นคนบ้าปริยัติบ้าบาลีบ้าหนังสือ เสียเวลาเปล่าๆ เพราะว่ามันใช้ได้ทั้งสองคำ ว่ามาถึงก็ได้นี่ก็มาถึงพระพุทธ-พระธรรม-พระสงฆ์ ถ้าจะถึงทั่วอาแปลว่าทั่วคมนะแปลว่าถึงก็ถึงทั่วก็ได้เหมือนกัน มันก็เลยสองความหมายรวมกันจะดีกว่ามาโดยทั่วถึงมาถึงอย่างทั่วถึง เรามาถึงพระพุทธ-พระธรรม-พระสงฆ์อย่างทั่วถึง หรือมาถึงซึ่งสิ่งที่เป็นสรณะอย่างทั่วถึง คำว่าสรณาคมแปลว่าอย่างนี้ แปลว่ามาถึงซึ่งสิ่งที่เป็นสรณะที่พึ่งอย่างทั่วถึง ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ใจก็รู้สึกอยู่ต่อสิ่งนั้นปากก็พร่ำพูด ถึงคุณของสิ่งนั้น กายก็กระทำการเคารพก้มกราบอะไรแล้วแต่เรื่อง หรือแม้แต่นั่งพนมมือก็เรียกว่ามันมีกิริยาอาการอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน กายวาจาใจครบทั้ง สามแล้วก็เรียกว่าทั่วถึงได้ในส่วน เครื่องกระทำ อวัยวะเป็นเครื่องกระทำ ก็เหลืออยู่แต่ว่าใครจะรู้จักพระคุณของท่านมากน้อยเท่าไร แต่อยากจะแน่ว่า ถ้าระลึกถึงพระคุณ ตามบทที่ท่านได้กล่าวไว้แล้วก็เพียงพอ อย่างพระพุทธเจ้านี่พระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามคำนี้ก็พอ เราเอาไว้เวลาอื่นว่างๆถึงไปค่อยขยายไปเป็นกี่คำก็ได้ หรือว่าเราจะรวบรวมเอาหลายสิบคำหลายร้อยคำมาอยู่ในสามคำนี้ก็ได้ หรือถ้าว่าจะ สามคำยังมากนักให้เหลือคำเดียวก็ยังได้แล้วแต่เราจะเลือกเอาคำไหนจะว่าอรหังก็ได้ว่าพุทโธก็ได้ ว่าพระผู้มีพระภาคก็ได้ เพราะมันเนื่องถึงกันอย่างที่กล่าวแล้ว แต่ถ้ารู้ มันก็รู้จักทำให้บริสุทธิ์สะอาดแล้วก็มันมีความดีอยู่ในความรู้เรื่องในการกระทำนั่นอยู่แล้ว ที่พระธรรม ก็เป็นคุณธรรมที่พระพุทธเจ้ามีพระสงฆ์ก็เป็นคุณธรรมที่พระพุทธเจ้ามี รวมอยู่ที่ความสะอาดความสว่างความสงบ ล้อมเป็น องค์เดียวกันเสีย ทั้งพระพุทธทั้งพระธรรมทั้งพระสงฆ์ อย่างนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้เราก็มา แยก ให้เด่นเพื่อความสะดวกเพื่อจะเน้นให้หนัก ก็แยกออกมาว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา นี่ก็เท่าเดิมอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาแต่กลับลำดับกันเสียแล้วก็ไหว้ลงไป ที่พระธรรมกวสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้กล่าวไว้ดีแล้ว นี่ก็กราบลงไปสุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆนี่พระสงฆ์ปฏิบัติดีแล้วกราบลงไป เรื่องพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วทีนี้เรื่องพระธรรมที่ว่ากล่าวไว้ดีแล้วนั่นก็คือกล่าวไว้อย่างที่ว่า ให้มันดับทุกข์ได้สำเร็จประโยชน์ให้เป็นความดีให้เป็นความรู้ให้เป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมา ก็เหมือนกับพระพุทธเจ้า แต่แยกออกมาว่า ให้เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวพระพุทธเจ้าได้กล่าวแยกออกมาเป็นพระธรรมสำหรับกราบอีกส่วนหนึ่ง ที่พระสงฆ์สุปฏิปันโนปฏิบัติดีแล้วมันก็ต้องปฏิบัติให้รู้ปฏิบัติให้บริสุทธิ์ปฏิบัติให้ หลุดพ้นให้เป็นได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้จึงจะเรียกว่าสุปฏิปันโน คือปฏิบัติให้มีคุณ อย่างเดียวกับพระพุทธเจ้า ในส่วนที่เกี่ยวกับความหลุดพ้นหรือความดับทุกข์ เมื่อเราจะพูดว่าสุปฏิปันโน เมื่อจะพูดว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธเอากราบ ก็ระลึกถึงธรรมะอันสูงสุด เมื่อว่าสวากขาโตภควตาธัมโมก็ระลึกถึงธรรมะอันสูงสุด เมื่อสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆก็ระลึกถึงธรรมะอันสูงสุด ธรรมะอันสูงสุดนี่คือธรรมที่ทำให้ คนกลายเป็นพระพุทธเจ้ากลายเป็นพระสงฆ์ หรือจะเอาผลของธรรมะก็คือความดับทุกข์ได้สิ้นเชิง การศึกษาเล่าเรียนการปฏิบัติการพยายามทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อดับทุกข์สิ้นเชิงความดับทุกข์สิ้นเชิงนั่นคือนิพพาน ถือว่านิพพานนั้นเป็นบรมธรรมคือธรรมะที่สูงสุด นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ถือนิพพานนี้เป็นธรรมะสูงสุดเป็นบรมธรรม คือมองเห็นได้ว่าเราประมวลทั้งหมดไอ้เรื่องราวอันละเอียดพิสดารทั้งหลาย มาอยู่ที่ความดับทุกข์สิ้นเชิง การทำที่สุดแห่งความทุกข์ พรหมจรรย์นี้ของเราจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งการทุกข์ความดับทุกข์เถิดนี่ ที่สุดแห่งความทุกข์คือดับทุกข์สิ้นเชิงเป็นตัวธรรมที่สูงสุด นับถือพระพุทธเจ้าก็เพื่อสิ่งนี้นับถือพระธรรมก็เพื่อสิ่งนี้นับถือพระสงฆ์ก็เพื่อสิ่งนี้ ที่จะให้มัน แยกกันในส่วนข้างนอก ก็พระพุทธเป็นผู้รู้ผู้สอนพระธรรมคือสิ่งที่ท่านรู้ท่านสอนพระสงฆ์คือผู้ที่ปฏิบัติตามที่ท่านรู้ท่านสอน ก็เรียกว่าสะดวกมากสำหรับลูกเด็กๆ ที่จะมาทำให้ลึกซึ้งกว่านี้ไม่ได้ ถึงคนแก่ๆถ้ามาแลกเรียนแลก ศึกษามันก็คล้ายกับเด็กๆกัน ต้องใช้วิธีเดียวกันที่ว่า ทำให้ง่ายเขาไว้ก่อนทำให้ถนัดชัดเจนเขาไว้ก่อน เมื่อเราเล็กๆเล็กมากๆหน่อย จะหัดเขียนหนังสือตัวกอตัวขอนี่ บางทีก็ต้องหัดเขียนตอนหัวก่อนตอนหางทีหลังตอนกลาง มันต้องแยกออกไปเป็นส่วนๆอย่างนั้นมันจึงจะเขียนง่าย สอนง่าย เรียนง่ายจำง่ายเขียนง่ายมันแยกออกเป็นส่วนๆ เดี๋ยวนี้จะมาเรียนกอขอทางวิญญาณทางจิตใจนี่ก็เหมือนกันอีก แยกให้เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งที่ทั้งสามนี่เป็นสิ่งเดียวกันมันก็ง่ายดี แต่พอเขียนตัวกอตัวขอตัวกอเป็นแล้วจะมานั่งแยกจะเป็นส่วนๆมันคงเสียเวลามากและคงทำไม่ได้ด้วย มันก็ทำให้รวดเร็วไปในทางอื่นในทางที่ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปมันใกล้ความดับทุกข์หรือใกล้นิพพาน เข้าไปทุกทีนี่จะดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรพชิตคือภิกษุสามเณร ต้องทำได้ดีกว่าเร็วกว่าง่ายกว่าเรียบร้อยกว่าชาวบ้าน กว่าฆราวาส นี่จึงจะเรียกว่า เป็นความเจริญงอกงามก้าวหน้า ไปตามทางแห่งพระศาสนาได้จริง ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเหมือนกับว่าย่ำเท้า ย่ำจนเท้าหักก็เลยเลิกกันมันก็เดินไม่ได้ มันระวังอย่าให้มัน ย่ำเท้าให้มัน เสียเวลา มันก้าวหน้าไปทุกวันทุกเดือนทุกปี เพราะมีความ เคารพตัวเอง เป็นพุทธบริษัทเคารพตัวเองจะเกิดความก้าวหน้าในทางศาสนาเดี๋ยวนี้ไม่เคารพตัวเองปล่อยไปตามเรื่องให้เป็นพิธีรีตองไปหมด ไม่อยากจะ ระลึก ด้วยสติสัมปชัญญะ เพื่อจะระวังความผิดพลาด เล็กๆน้อยๆที่เกิดอยู่ทุกวัน ก็ไม่ก้าวหน้า หรือว่าสิ่งที่ทำในขั้นต้นขั้น ริเริ่มตระเตรียมเบื้องต้นจนเสร็จจนบริบูรณ์ดีแล้วก็ยังไม่อยากก้าวหน้า ไม่คิดถึงการก้าวหน้า มันเหมือนกับคนตายแล้ว มันคิดไม่เป็น มันไม่รู้จะไปทางไหนอีก นี่ก็เรียกว่า เป็นคนประมาทอยู่ที่นี่เป็นคนประมาท คนประมาทก็คือคนตาย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าความประมาทคือความตายคนประมาทคือคนตาย เยปมัตตายะธามาตาผู้ใดประมาทแล้วคนนั้นก็คือคนตายแล้ว แล้วก็รองให้ดีนี่คือความประมาท คือความที่มันไม่ก้าวหน้าไปตามทางแห่งพระศาสนา มันก็ตายอยู่ที่ตรงนั้นจะใช้ความหมายไหนก็ได้ แม้ว่าร่างกายมันไม่ตาย แต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์อะไรมันก็มีค่าเท่ากับตาย จิตใจมันไม่ก้าวหน้ามันไม่เคลื่อนไหวมันก็มีค่า เท่ากับตาย ก็ให้ถือว่า ถึงวันเข้าพรรษาปีหนึ่งก็คิด บัญชีเรื่องนี้ทีหนึ่ง มันก้าวหน้าหรือเปล่าปีนี้มันก้าวหน้าออกไปจากปีที่แล้วมาหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เรามาคิดนึกกันในวันเข้าพรรษา วันนี้ก็เป็นการแสดงธรรมเทศนา ในฐานะที่เป็น ธรรมเทศนาเกี่ยวกับพรรษาเกี่ยวกับการเข้าพรรษา ที่มีใจความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าไม่ประมาท นั่นจึงพูดถึงเรื่องความ ไม่ประมาท เพื่อเกิดการก้าวหน้า แล้วก็ถือโอกาสพูด ถึงเรื่องหญ้าปากคอก เสียเลย โดยกลัวเกรงไปว่า จะมีคนที่ประมาท ต่อสิ่งที่เรียกว่าหญ้าปากคอกนี่ อยู่ ยังเหลืออยู่แล้วก็ไม่รู้ จะทำไม่รู้จักทำให้มันเจริญงอกงามออกไป จึงได้มาพูดถึงเรื่อง นะโม เรื่องพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซ้ำกันอีก หรือว่าย้ำกันอีก เพื่อจะ ชำระสะสางที่เรียกว่าทำสังคายนา ถึงปีหนึ่งก็ทำสังคายนากันดูที่ ว่ามันยังถูกต้องดีอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันก้าวหน้าไปบ้างหรือเปล่า ก็คงจะ ได้รับประโยชน์ ในข้อที่ว่าเป็นความไม่ประมาทสำหรับทุกๆคนทั้งภิกษุสามเณรทั้งอุบาสกอุบาสิกา มีความเจริญ ก้าวหน้าใน พระพุทธศาสนา ของสมเด็จพระบรมศาสดา มันเป็นที่พึ่ง ของเราทั้งหลาย ได้จริง ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้